Pray for humanity, especially Israel and Palestine. ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของทุกชีวิตพี่น้องไทยในอิสราเอล และขอเป็นกำลังใจแด่ทุกครอบครัวที่สูญเสียอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ Pray for humanity, especially Israel and Palestine. ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของทุกชีวิตพี่น้องไทยในอิสราเอล และขอเป็นกำลังใจแด่ทุกครอบครัวที่สูญเสียอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ Pray for humanity, especially Israel and Palestine. ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของทุกชีวิตพี่น้องไทยในอิสราเอล และขอเป็นกำลังใจแด่ทุกครอบครัวที่สูญเสียอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้